สวัสดีค่ะพบกับตาน้อยนะคะเมื่อสักครู่นี้เราดูภาพบ้านเก่าไปแล้วนะคะทีนี้เราจะมาดูด้านหลังเรานี่เองเป็นแบบนี้นะคะเป็นบ้านแฝดเอื้ออาทรศิลาค่ะที่เรารีโนเวทเสร็จแล้วถ้างั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะไป let's go กลับกล้องก่อนนะ เอาละทีนี้เรามาอยู่หน้าบ้านแล้วนะคะหน้าบ้านก็นี่เลยค่ะเหลือแต่เก็บเศษขยะตรงนี้นะคะนิดนึงนะแล้วก็มีติดป้ายบ้านเลขที่ให้ด้วยนี่จุดนี้นะคะ นี่ เราเข้าไปเลยประตูเปิดนี่มีเสียงอัตโนมัตินะคะนี่พี่วุฒิเปิดให้เอง ตรงนี้จะเป็น ช่องลมนะคะที่เราทำให้นี่ค่ะนี่ค่ะ สวยเลยค่ะนี่ค่ะหน้าช่างที่ทำให้นะเหนื่อยแรงหมดแรงใช่ไหมคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็น มุมห้องรับแขกอีกห้องหนึ่งค่ะนี่สวยมากเลยข้างบน เลิศ เนี่ยค่ะความเป็นกิมมิคของเรานะคะตรงนี้เราไม่ทิ้งแน่นอนค่ะ เข้ามาตรงนี้นะคะนี่มีความเป็นมิติไหมคะไม่ใช่มิติลี้ลับแต่อย่างใดนะคะแต่เป็นมิติสวยงามค่ะนี่โคมไฟน่ารักขาวคลีนค่ะสี ขาวควันบุหรี่ออกเทาๆนิดนึงนะคะเนี่ยค่ะอลูมิเนียมหน้าต่างเราทำให้ใหม่นะ เป็นฟังก์ชันส่วนตัวค่ะปลูกต้นไม้ตรงนี้ได้ ปลูกกระเบื้องใหม่อันนี้เหยียบได้ไหมคะช่างโอเคค่ะขออนุญาตอันนี้เราเดินไฟอะไรให้ใหม่หมดเลยนะคะแล้วก็นี่ตรงนี้ความเป็นวินเทจโค้งมนค่ะแล้วก็ด้านบนสวยมากเลยฟ้าคือข้างล่างดูเหมือนจะจืดนะคะแต่พอเรามองขึ้นไปข้างบนเนี่ยท้องฟ้าค่ะ ท้องฟ้าสดใสมีแอร์ใหม่ให้นะคะอันนี้เหยียบได้หมดเลยนะคะ เหยียบแล้วนะคะไม่เหยียบก็ไปแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นห้องเก็บของที่เดิมค่ะน่ารักน่ารักประตูสีฟ้านี่เก็บของได้นะจ๊ะ แล้วก็มีความเป็นระเบียงตรงนี้ค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งห้องนอนด้านหลังค่ะทุกคน ปรึงตรงนี้เลยจ้า นี่ดูบรรยากาศก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนี่พี่เขาแอบอยู่ในต่างหน้าต่างนี้นะคะตรงนี้ยังเข้าไปไม่ได้ใช่ไหมคะเห็นแล้วได้เนาะโอเค ก้าวเข้ามานะคะเนี่ยค่ะความเป็นห้องนอนล่างอุ้ยตรงนี้สวยมากเลยแกคือเขาทำดีมากเลยคือแบบเอาง่ายๆคือเหมือนเป็นแบบอะไรนะเป็นลายของอิฐเพิ่มอันนี้เขาทำเพิ่มนะคะทุกคนลองสัมผัสดูนี่เขาวาดขึ้นมานะคะนุ้ยสวยฝีมือช่างเราดีมากค่ะกริบค่ะกริบประตูรอติดนะคะอลูมิเนียมติดให้ใหม่แล้วตรงนี้เป็นปูนเปลือยนะคะเรามีติดไฟด้วยไฟเนี่ยเป็นสีเหลืองนวลนะคะไม่ต้องกลัวความคลาสสิกถ่ายรูปสวยนี่มุมนี้สวยมากค่ะทุกคนขึ้นบันไดมาเนี่ยค่ะดูดิ เฮ้ยมันดูดีอ่ะแกนี่มันบ้านเอื้อจริงๆหรือเปล่าเนี่ยนี่ยังไม่จบนะคะมาทางนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะอุ้ยห้องน้ำน่ารักน่ารักดูสิเธอ เฮ้ยมันกว้างมากนะเมื่อกี้อันนี้ไม่ขอข้ามนะคะเพิ่งปูกระเบื้องเสร็จเนี่ยค่ะหรือสุขภัณฑ์ใหม่หมดนะคะเราไม่ใช้อันไหนเก่าเราโยนทิ้งค่ะแล้วก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะตรงนี้เป็นอ่างล้างหน้านะคะรอดูนะแล้วก็คือไซส์กำลังดีมากเลยค่ะเนี่ยตรงนู้นนะคะ ก็จะมีที่อาบน้ำเอาไม่เข้าค่ะไม่เข้า <laughs> ตรงนี้จะเป็นห้องครัว นี่เธอยังไม่ลืมกิมมิกนะจ๊ะประตูเรายังเป็นสีฟ้าน่ะความน่ารักเก๋ๆของเขานะนี่ค่ะปูกระเบื้องเรียบร้อยค่ะเล่น step นิดนึงนะคะแล้วก็มีมุมมีปลั๊กต่างๆที่เราทำไว้นะคะดูดีมากนะคะทุกคนมือบังไม่น่าเชื่อนะคะว่านี่คือบ้านเอื้ออาทรนะคะที่เรารีโนเวทแบบจัดเต็มจัดหนักกันเลยทีเดียวนะคะนี่ข้างในเขากำลังจะทำนะคะเดินน้ำเดินไฟให้ซิงค์2หลุมนะคะคือห้องน้ำตรงนี้คือ เรียกได้ว่าแบบว่าอัดแน่นมากเนี่ยค่ะแล้วก็ดูความขอบวงกบนะคะเราใส่ใจรายละเอียดนะคะทาสีเนี่ยคนละสีกับประตูนะจ๊ะ โอเคอยากเห็นข้างบนแล้วใช่ไหมคะไปงั้นเดี๋ยวอ้าวทำไมป้ายมันห้ามขึ้นเดี๋ยวพี่ขึ้นได้ไหมเนี่ย โอเคงั้นเราฝืนป้ายไป
ตามสบาย
จ้า ป้ายห้ามขึ้นแต่ขอขึ้นนะคะ
อ่านแล้วกินทำยังไงกินยังไงไม่รู้
นั่นแหละไม่เป็นไรเดี๋ยวขออันนี้บันไดเราทำใหม่นะคะขัดสีทาสีให้ใหม่เดี๋ยวมีเก็บงานอีกรอบนึงนี่ตรงนี้ก็ไม่ไหวที่จะทาสีน่ารักนะคะทุกคนแล้วก็นี่อันนี้ห้องนอนข้างหน้าข้างๆนะคะเดี๋ยวก่อนหันหลังไปดูก่อนนี่ค่ะความเป็นกิมมิคของบ้านอันนี้คือโคมไฟน่ารักมากเลยนะเห็นไหม พูดแล้วเหนื่อยสวยไม่ต้องพูดมากดูภาพดีกว่าค่ะเนี่ยค่ะเปลี่ยนพื้นกระเบื้องใหม่นะคะลายไม้อุ้ยละมุนมากบ้านหลังนี้ห้องนี้ละมุนสุดจ้า เนี่ยค่ะ เฮ้ยมันได้อะมันได้ feeling แล้วก็ได้แอร์ใหม่ด้วยนะคะนี่ ความเป็นตะมุตะมินะคะอันนี้เป็นลูกโลกหล่อของเราข้างบนเห็นไหม เนี่ยนะจริงๆเราจะยืดสายไฟมาหน่อยดีกว่า เดี๋ยวเรายืดสายดีกว่า นี่ไฟดาวไลท์อีกนะคะแล้วก็ของบ้านเราปรับฉากแบบเข้ามุมนะคะ แล้วก็มีหน้าต่างตรงนี้โอ้โหนี่คือห้องนอน ถือว่าโอเคมากเลยค่ะห้องนอนด้านหน้านะและก็ห้องนอนด้านหลังด้านข้างนี้อันนี้ผ้าคลุมดำๆนี่คือแอร์นะคะ เนี่ยค่ะโคมไฟ แล้วก็ลายไม้หลังเนี้ยเล่นลายไม้ที่สวยมากตรงนี้ทำไมว่าสวย นะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะวิวดีอะ เนี่ยค่ะ คนตรงคนตัวอะไรคืองานโอเคมากๆเลยค่ะ โอเคเป็นยังไงบ้างคะสวยใช่ไหม เป็นไงบอกเราว่าสวยเดี๋ยวจะนอยจะมาเอาภาพแบบเต็มๆมาให้ดูกันก่อนนะคะส่วนลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะโทร เข้ามาติดต่อตะนอยได้เลยค่ะดำเนินการเอกสารให้ทั้งหมดนะคะแล้วก็รอรับบ้านได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ตะนอยขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ เอ๊ะยังปิดไม่ได้